ครับก่อนอื่นต้องขออนุญาตสถานที่ที่จะถ่ายทำวิดีโอนะครับ ที่นี่จะเป็นของอ่าสภ.เมืองเพชรบูรณ์นะครับ เป็นบานประตูออโต้นะครับ auto door มีสามชุดนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับ เดี๋ยวเราจะ test ประตูบานแรกก่อนนะครับ นี่คืออ่ากันหนีบนะครับเซนเซอร์กันหนีบ ชุดนี้ก็จะมีเบรกเกอร์ให้เหมือนเดิมนะครับ อยู่ด้านข้างฝานะครับ อันนี้ก็จะเป็นปลั๊กข้างบน อันนี้เป็นการ test นะครับ เดี๋ยวไปดูบานต่อไปนะครับ ครับส่วนชุดนี้จะเป็นชุดที่สองนะครับ อันนี้จะเป็นประตูสองบานนะครับ จะมืดหน่อยนะครับข้างใน ก็มีเบรกเกอร์ให้เหมือนเดิมนะครับ